เลย
เร็วเร็วเร็ว
โอ้ยมุดออกไปตรงนั้น
น้องนามาหาป๊าป๊าเร็ว
นี่ช่องนี้ช่องนี้นี่นี่นี่
มึงก็มานั่งตรงนี้ก็พอไม่ต้องชี้เป้าหรอกเดี๋ยวมึงก็มา
มาเร็วมาเร็ว
ไม่รู้มันเข้าทุกช่องจริง
เนี่ยเนี่ย
มันพยายามหาช่องอยู่ ไม่ใช่ช่องนู้น ไปอีกไปอีกช่อง ช่องนู้น เออเลือกช่องด้วย
ไม่เลือกไม่เลือก ทักษะทักษะยังน้อย
เลือกอยู่เลือกอยู่ ช่องนี้ไปอีกไปอีก ยังสองเลย ทางไหนช่องไหน เฮ้ยช่องนี้
อันไหนลูก
ข้างล่างนี่ข้างล่าง ออกมาที่
น้องนาโชว์ความสามารถพิเศษเหรอลูกออกได้เปล่าติดเปล่า
ออกมาเร็วออกมาเร็ว
ติดเปล่า
เร็วออกมาหาหมาม้านี่ออกมาเลยออกได้เปล่า
น้องนามาหามามาเร็ว ออกไม่ได้ น้องนาออกมาหามามาเร็ว
มุดออกมาเร็วมุดออกมาเร็ว
เร็วเร็วเร็ว มามารออยู่ มาหามามาหน่อยเร็ว
นั่นแหละจับออกมาเร็ว มาเร็ว มุดหัวออกมาเลย เหมือนมันจะออกมาได้อยู่นะมามาสิออกมาครึ่งแล้วเนี่ย
<laughs> หนูก็ลังเลว่าหนูออกได้หรือเปล่าหนูกำลังประเมินขนาดตัวหนูอยู่
อะไรเนี่ย เนี่ยทางนี้ทางนี้ มาเร็ว มุดออกมาเร็วมุดออกมา
มาทางนี้ ลงมา มาเร็วออกมาแล้วเนี่ยนี่ เข้าไปเนี่ย
มาเร็วมาเร็ว มาเร็วมาเร็ว เออมาเร็ว มาเร็วมาเร็ว ออกมาสิมารุโกะ
มุดออกมาเร็ว มุดออกมาเลย
มารุโกะคิดว่ามารุโกะออกไม่ได้เพราะว่ามัน ติดพุง มาเร็วมาเร็ว เออ
นั่นละ ตรงนี้ผู้นำ
ติดพุง
อุ้ย
อุ้ย เย้
เฮ้ยได้ว่ะ
เอ้ยเก่ง
ช่องนี้ ประเมินช่องด้วย
หัวเราะหัวเราะ
ประเมินช่องด้วยไม่ใช่ได้ทุกช่อง
ไหนน้องนายยิ้มหวานสิ ยิ้มหวาน
ไม่ใช่ได้ทุกช่อง อะไร
จะเข้าไปเหรอ
จะเข้าไปใหม่อ่ะ
จะเข้าท่าไหนอะ
เอาอีกไหมเอาอีกไหม มุดอีกไหม มุดอีกไหม มุดเข้าไป เอาเปล่า ยังไม่ใช่เฮ้ยช่องนี้ช่องใหญ่ดิช่องใหญ่ นั่นแหละ
เฮ้ย
ออกได้ไหมล่ะท่าน
ไอ้ยะ
นี่
ไอ้นี่มันแหกคุกเหรอลูก มันแหกคุกเหรอ
ยิ้มเลยเหรอ
แล้วกลับเข้าไปใหม่ดิกลับเข้าไปใหม่สนุก มันเป็นความสนุก
น้องนายยิ้มหวานเลย น้องนายยิ้มหวานให้หมาม่าหน่อย ยิ้มหวาน ยิ้มหวาน
โอ้ โห
mini heart ด้วย mini heart ด้วยลูก
ทำทุกอย่างเลย
ส่งจูบส่งจูบส่งจูบ
แหกคอกมาได้ดีใจเหลือเกิน